เดินมั่วให้ทั่วโซล
นี่เป็นนัมซันทาวเวอร์ข้างบนสายสายที่เป็นสายเคเบิล ตรงนี้เป็นจุดที่จุดที่เขา ขึ้น cable car นะครับข้างบนเป็นจุดนี้ขึ้นไป ตั๋วคนหนึ่งก็ประมาณ ไปกลับต่อคนก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันวอน ที่เคยขึ้นไปใช้เวลาประมาณ ไม่ถึงสิบนาที ทางทางเดินขึ้นไปบนเขาแล้ว ตอนนี้เรา เอ่อตอนนี้ประมาณ สี่โมงสี่โมงครึ่งครับสี่โมงเย็นนะครับเรากำลังจะ ลองเดินขึ้นไปดู นี้ อากาศแบบฟ้าแบบครึมๆนะครับแล้วก็มีทางเดิน เราพยายามเดินขึ้นไป ตรงนี้ทางเดิน เอ่อ จากจุดตรงนี้ขึ้นไปถึง เอ่อข้างบนก็ประมาณ อืม ถึงบนโซลทาวเวอร์ก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโล เราเดิน ผมก็ไม่เคยเดินขึ้นไปเป็นครั้งแรกที่เดินขึ้นแต่ว่า มีครั้งก่อนที่ ที่ได้มาเดินกับเพื่อนๆนักศึกษานะครับ ที่อาจารย์พามา ก็คือเป็นทางเดินลงแต่ว่าวันนี้เราจะเดินขึ้น นี่ครับ หิมะก็อยู่ข้างนี้ลื่นนะครับลื่น อากาศดี ตอนนี้อุณหภูมิที่เปิดดูในในแอปนะครับ แอปพลิเคชันของ ของ Android นะครับก็อยู่ที่ประมาณ ลบสององศานะครับ สวยมากๆเลยหิมะเต็มขาวโพลน ถ้า หิมะตกหนัก เยอะๆกว่านี้นะก็จะขาวเต็มหมดเลยนะครับ นี่ยังถือว่าตกตกไม่หนักมาก นี่ครับเรากำลังเดินขึ้นมา นี่เลย อ๋อ อ่า ตรงนี้เราขึ้นมาถึงสักพักหนึ่งแล้วครับ สวยสวยมาก ตรงนี้ ตรงนี้เหมือนเหมือน อาจจะไม่ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับก็คือเคยขึ้นมาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่า อ่าก็ ไม่รู้นะครับเดี๋ยวหาข้อมูลให้ที สวยมาก นี่นะเป็น นี่เรายังไม่ถึงครึ่งนะ ตรง จุดที่เป็น cable cable car อยู่ข้างบนนะครับ ตอนตอนที่ที่มาอาจารย์นะครับอาจารย์มากับนักศึกษา ของ ยู โอ เอส นะครับ ก็ได้มานั่งพักกินข้าวกันอยู่ตรงนี้กันเต็มนะครับ ตอนนั้นเป็นช่วง ช่วงที่ยังยังไม่ยังไม่เข้าสู่หน้าหนาวนะก็ไม่มีหิมะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนเลย ก็สวยนะครับถนนเต็มเลยมาแล้วก็มี อ่าก็มีคนมาเดิน คือ ในเกาหลีเนี่ยมันจะมีสถานที่ที่แบบให้ให้ให้คนเกาหลีที่ได้เดินออกกำลังกายนี่เยอะมากเลยก็คือคนเกาหลีได้ออกมาเดินเล่นกัน เดินจับกลุ่มเดินเล่นไปคุยไปออกกำลังกายไปนะครับเขาจะชอบเดินกันมาก ถึงแม้จะหนาวขนาดลบสองลบสามลบเยอะกว่านี้ครับก็ยังมีคนเดิน ไม่แน่ใจว่าตัวนี้คือเป็นห้องน้ำหรือเปล่านะมันจะมีสัญลักษณ์ของผู้หญิงกับของผู้ชายคนละฝั่งคนละหลังนะครับ คิดว่าเป็นห้องน้ำ นี่คือลื่นมากนะครับนี่คือเป็นน้ำแข็งที่เป็นเกาะอยู่ครับ ลื่น ข้างล่างก็จะเป็นถนนอีกเส้นนึงที่เราขึ้นมานะครับจากตรงจุดที่เป็น อ่าที่เป็นจุดขึ้น cable car นะครับ ถ้าเกิดเดินเลาะมาก็จะมาถึงตรงนี้ครับ แล้วเราจะเดินกลับขึ้นมาตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นอีกตรงทางนึงครับแต่ว่าเราจะไม่ขึ้นทางนี้เราจะไปขึ้น ตรงทางที่เป็นกำแพงเมืองเก่านะครับเราจะเลาะขึ้นไปเลย ทางเดินขึ้นบันไดขึ้นนะครับกว้างมากที่นี้ คือปกติในเกาหลีนะครับก็ เขาก็จะเดินทางขวากันนะครับ ก็ แต่ก็ บางครั้งก็ไม่เห็น ก็ไม่เห็นเขาเดินขวาบางทีเขาเดินซ้ายก็มี <laughs> แต่เรามานะเรามาบ้านเขาแล้วก็ ถ้าเป็นวิธีปฏิบัติเหมือนที่เขาปฏิบัติกันอยู่ นี่ส่วนมากนะที่เจอนี่คือ ส่วนมากการ เขาใช้หินในการ ทำแบบทำบันไดทำ ผนังทำรั้วอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากจะใช้หินซื้อ ที่เห็นมานี่ก็ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ซ้ำนะ นี่ เหมือนกัน อ๋อ โอ้ ที่ เข้าใจว่าเป็นจุดเหมือนกับ Exhibition ไปต่อนี่ตัวเป็นตัวอาคาร อ่าตรงนี้ผมเคยเข้ามาดูแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก็ แต่ว่ายังไม่เดินยังไม่ได้เดินขึ้นไป ข้างบนสุดที่เป็นตามแนว แนวกำแพง กำแพง ส่วนมากที่เราเห็นตรงนี้เทียบกัน จะเป็น ลักษณะ เป็นแค่ในขนาด อ่า เล็กๆฝั่งฝั่ง ขนาดก็จะแตกต่างกันไป ตัวอาคารนะ อาคารนี้ดู อารมณ์เหมือน อาอาคารหลุมขุดค้นรอยตีนไดโนเสาร์ที่ อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับ หลุมขุดค้นรอยตีนไดโนเสาร์ของ ที่จัดทำขึ้นมาโดยกรมทรัพยากรธรณีครับ อันนี้จะเป็น งงไหมครับก็กลมกลมๆนี่คืออะไร <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาเฉลยกัน อ่านี่นะครับ จุดที่เป็นกลมๆหมายถึงจุดที่ปักอ่าปักเสานี่นะครับเป็นจุดสีส้มนะปักเสาแล้วก็จะมีคนอีกฝั่งหนึ่ง อ่าฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ดึงดึงเสาเพื่ออีกฝั่งหนึ่งจะเป็น ยกหินมาครับ เพื่อจะทำการเรียงหินที่เป็นชั้นๆเป็นกำแพงนะครับขึ้นเป็นหลุมๆลักษณะ ลักษณะนี้แตกต่างแต่ไม่แน่ใจว่าขนาดของหลุมเนี่ย อ่าถ้า คาดคาดว่าหลุมใหญ่ๆนี่เป็นเสาที่เป็นเสาหลัก ส่วนหลุมเล็กๆข้างๆเนี่ยเป็นเสาที่ค้ำไว้นะไม่แน่ใจเหมือนกัน นะ อันนี้ครับ สีของหินก็จะแตกต่างกันไปนะครับมีสีส้มในส่วนนี้คิดว่าฝั่งที่เป็น สีส้มเนี่ยก็จะมีการ ไม่ใช่หินที่สดมากนะเป็นหินเก่าแล้วนะครับ น่าจะเป็นมีการผุพังแล้วในบางส่วน ส่วนที่เป็นขาวๆนี่เป็นหิน ยุคใหม่ข้างล่างเนี่ย ถ้าเจอข้างล่างจะเป็นออกเป็นหิน ดูในตาเบื้องต้น เดี๋ยวว่าเป็นหิน ไนท์หินออกแนวหินแปรซะมากกว่านะครับมีมีการเรียงตัวของแร่ใหม่ เป็นแร่สีเข้มกับแร่สีจางโอ้แต่ว่า อ่า ดูว่า อ่าเป็นจริงๆไหมเราก็ไม่เข้าดูเข้าไปดูไม่ได้นะครับ เนี่ยจะเห็น สีดำที่เป็นหินไนท์นะ อ่าเป็นอะไรอย่างนี้ ก้อนใหญ่เป็นหินไนท์ ขนาดขนาดของหินนี่จะต่างกันไป นะครับ อ่า โอ้ยดูตอนนี้นะมือผมแดงมากเลย เพราะว่าอากาศเย็น นะ อากาศเย็นมากเทียบกับตรงนี้ดู อ่า ดูตรงนี้นะ ตรงเงาที่ผมเห็นเงาผมอยู่นะ ข้างล่างที่จะเป็น คล้ายๆหินแปรนะครับ อ่าคิดว่าเป็นหินไนซ์หรือหินควอตชิส อ่าไม่งั้นก็จะเป็น อ่า อ่านะครับเป็นหิน หินแปรแล้วเอาเป็นหินแปรดีกว่าเราไม่เห็นด้วยตานะก็เห็นแค่ไกลๆข้างบนเป็นหินแกรนิต นะสีแล้วก็ลักษณะของหินก็จะแตกต่างกันไปมาดูกันนะครับ เขาก็จะบอกว่า ตอนนี้เป็นใน Sandstone of ฮันยังโดซง by time period นะครับ ก็จะมีอยู่อ่า อ่า สามช่วงเวลาแล้วกันนะครับมีสามช่วงเวลาช่วงของศตวรรษที่สิบสี่ศตวรรษที่สิบห้าแล้วก็ศตวรรษที่สิบแปด ศตวรรษที่สิบแปดก็จะเป็นหิน หินนี่อยู่ฝั่งนี้ ก็จะเป็นยุคใหม่ขึ้นมาขนาดก็จะใหญ่ๆนะ ส่วนศตวรรษที่สิบสี่อาจจะเป็น หินตามที่ตามที่เห็นก็จะเป็นหินแปรนะครับ ส่วนศตวรรษที่สิบห้าก็จะเป็นหินแกรนิตเหมือนกันแต่ว่าลักษณะของขนาดหรือว่าไซส์ก็จะ ไม่เท่ากันคละขนาดกันไปครับ นี่นะครับ เราก็จะให้ดูดูภาพจริง นี่นะข้างล่างก็จะเป็นเห็นคิดว่าเป็นหินแปรตัวนี้เป็น ข้างบนนี้เป็นศตวรรษที่สิบห้านะครับขนาดก็จะคละคละกันไปไซส์ส่วนที่เป็น สวยๆเหลี่ยมๆฝั่งนี้ด้านนี้นะครับก็จะเป็นศตวรรษที่สิบแปดนะครับ มีขนาดที่ใกล้เคียงกันมากครับ ตัดได้สวยมากนะครับ โอเคเราเดินต่อ นะครับทางเดินขึ้นไปเราก็จะเดิน เรา จะไปได้ไหมเนี่ยเขาปิดเส้นทางครับ <laughs> เขาไม่ให้เราขึ้นไปครับ วันก่อนผมยังเดินขึ้นไปได้อยู่นะ เออเขาคงไม่ให้เราขึ้นไปนะครับ <laughs> เออ เห็นอยู่นะครับ โซลทาวเวอร์หรือว่าเอ็นทาวเวอร์นะครับ นี่จะเป็นเส้น แนวนี้จะเป็นแนวกำแพงเมืองเก่า นะฮะ เนี่ยมันไปทางนี้เป็นแนวกำแพงเมืองเก่าครับ จริงๆคือเขาปิดแค่ ในตรงตรงตรงนี้เป็นสกายล็อบบี้นะครับแต่ว่าทางเดินขึ้นไป ที่เราเลาะข้างกำแพงไป นัมซันทาวเวอร์ ไม่ได้ปิดครับสามารถจะเดินได้มีคนเดินอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะ ลองเดินกัน จะดูบอง ซอยเลย อ่าสวยมาก โอ้ สวยมากจริงๆจุดจุดนี้เราจะเห็นเมืองได้ เห็นเมืองได้กว้างกว่าเลยครับ นี่ครับ เอาว่า เป็นมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะ นี่ครับเป็นเคเบิล นี่เห็นเจ แนวของ cable car นะครับ เนี่ยฮะ ก็ข้างล่างนี่เป็นจุด ขึ้น cable car แล้วก็โซลทาวเวอร์ก็อยู่ข้างบน นะ โอเคครับเราไปต่อ ลม แรงมากๆเลยนะครับ ให้ผมผอมนี่อาจจะได้เลย เราเกือบจะ ถึงแล้วนะครับ เห็นแล้วใกล้ๆครับ อ่า ถึงแล้ว เราจะ เดินข้างๆ ออกแนวกำแพง กำแพง อ่า จุดนี้เป็นจุดที่ ผ่าน เราจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆ สู่ เอาให้ถึงทาวเวอร์ โซลทาวเวอร์ อืม ลมแรงมากเลยเสียงลม อ๋อ นี่จุดที่วางพวงกุญแจครับเรามาถึงแล้ว อ๋อ ดัง อ๋อ อ๋อ ลมแรงมากเลยนะ แต่ โอ้โหใจแบบเยอะมาก <laughs> จะมีการเขียน เต็มเลยลายเต็มเลยครับดีนัดเรา เนี่ยเต็มเลย ตามมันบันไดตามราวบันไดก็มีเต็มเลยครับมีการ ติดไม้กุญแจเต็มเลย อ่า โอ้ เต็ม <laughs> เยอะมากเลยนะครับ อืม อ่านี่เป็น ไม่เห็นเมืองอยู่ข้างล่าง โอเคเราขึ้นไปต่อครับ บ๊ายบายพี่ตั๊ก See you. ขึ้นไปให้สุดนะครับอีกนิดเดียว เดียว อ่า เราจะมาถึงข้างบนแล้วนะครับ หนึ่งสองสาม ตรงนี้คือเป็นปล่องไฟนะครับ อ่าปล่องที่ให้สัญญาณไฟนะครับ ข้างบน นี่ฮะโซลทาวเวอร์ อ่า นี่คนน้อยนะ หรือไม่รู้ไม่รู้ว่าเขากลับหรือยัง ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนะตอนนี้ อ๋อยังมีอยู่ยังมีอยู่ มีคนเดินอยู่นะ ศาลาตรงนี้ก็ปิดไว้ไม่ให้ไม่ให้คนเข้าไปนั่งนะครับ อ่า สวยมาก จริงๆผมเคยขึ้นไปข้างบนนะนะครับ ก็ก็สวยดีนะครับแต่วันนี้เราจะไม่ขึ้นเราจะเดินไปถึงแค่ ตรงนี้นะครับเขาให้ ให้เดิน เราจะเดิน เดินไปเลาะๆให้ดู ดูบรรยากาศ ก็ ดูข้างๆนี้นะครับ สวยมาก มีถ้า ปกติจะมีเจ้าหน้าที่หรือว่าพนักงานโกย โกยหิมะเป็นกองกองไว้ นะครับเพราะว่าถ้าไม่โกยเนี่ยทิ้งไว้เนี่ยหิมะจะเกาะเป็นแผ่นน้ำแข็ง แล้วมันจะทำให้ลื่นนะครับ มันเป็นอุปสรรคต่อการเดินของนักท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับสวยมากสวยมาก ดูมีนักท่องเที่ยวบ้านนะครับ มีอยู่คนสองคน แล้วก็มีผมคนเดียวแล้วก็มีครับมีเยอะอยู่ครับมีคนหนึ่ง ก็จะมาเดินเที่ยว ก็ เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่ ที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวในโซลแล้วต้องมาสวยจริงๆ แล้วก็ต้องขึ้นไปดูบนนั้นข้างบนได้เห็น อ่าจะเห็นวิวที่สามร้อยแปดสิบองศาเลยครับเราสามารถได้เดินอ้อมเพื่อจะดูวิวได้ใครชอบถ่ายรูปหรือว่า ชอบอะไรที่ เห็นเมืองกว้างๆแนะนำเลยนะครับขึ้นไปข้างบน ตรงข้างหน้านี้ก็เป็นร้านค้าร้าน ขายของฝากร้านขายของกินร้านกาแฟนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปมาดู พาครอบครัวมาดู มาเที่ยวมาดูวิวทิวทัศน์ของโซลกรุงโซล นะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางโน้นไปดู เมืองดูเมืองกันดู อ่า นี่ไงเราจะเห็นมาข้างบนสุดเราจะเห็นเมือง จะเห็นเมืองได้แบบ อืมเกือบทั้งหมดเลยสวยงามมาก นะครับ สวยงาม ว้าวลมแรง ใช้ได้ไหลเต็มนะครับ โอเคเรา ไปดู ฝั่งกันต่อ คือขึ้นมาข้างบนเนี่ยจะมีมีหลายเส้นทางที่เราขึ้นมาได้ ก็จะมีเส้นทาง ขึ้นมาโดย cable car นะครับ ก็มีอีกเส้นทางเส้นทางนี้จะเป็น เส้นทางที่เดินต่อขึ้นมาจากจุดที่เป็นจุดลงรถบัสนะครับก็จะมีจุดนี้เป็นมีรถบัสขึ้นมา เราสามารถนั่งรถบัสขึ้นมา แล้วเดินต่อขึ้นมายัง โซลทาวเวอร์ นะครับหรือว่าจะเป็นเราสามารถที่จะเดินขึ้นมาเลยอย่างจุดที่เราที่ เราเดินขึ้นมาจุดเมื่อกี้นะครับ นี่เป็น โซลทาวเวอร์พลาซ่านะครับข้างล่างเป็นจุดขายของมีจุดที่เป็น coffee shop นะครับ ชิลลี่ นะครับ เอ่อถ้าเกิดใครจะขึ้นไปข้างบนข้างบนนู้นนะครับ อ่าจุดที่เป็นจุดที่ขายตั๋วจะอยู่ด้านล่างนี่นะครับสามารถที่จะซื้อตั๋วด้านล่างนี้ได้ นะ ราคาตั๋วนะครับ อ่าช่วงที่ผมขึ้นมาล่าสุดก็เป็น ประมาณช่วงสองอาทิตย์ที่แล้ว นะครับก็ประมาณ อ่าต่อคนหนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งหมื่นหกพันวอน ต่อคนนะครับ ก็ถือว่าไม่แพง ครั้งหนึ่งต้องขึ้นนะครับมาแล้วก็ต้องขึ้นนะ นะ มันก็จะบอกว่า ชั้นไหนคืออะไรบ้างนะครับ เขาจะรับผมมาผมไม่ได้ขึ้นข้างบนนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ก่อนเลย จะได้รู้นะครับมาแล้วต้องรู้ เป็นสลักลวดลายข้างนี้เต็มนะครับ เหมือนกับว่าเป็นการบอกรักกันครับ เพราะว่า คนที่ขึ้นมาส่วนมากที่ขึ้นมาเป็นคู่แล้วก็ อ่า มีพวงกุญแจครับแล้วก็เอาเขียนชื่อเขียนอะไรเขียนชื่อติดไว้นะครับเป็นพวงกุญแจเป็นรูปสัญลักษณ์ของหัวใจนะครับ แสดงถึง ความรักที่มั่นคงที่เป็นคู่กันตลอดไปอย่างนี้นะครับ อ่า พอที่ฟังมาก็คือ จะมีการ อ่าแม็กแจไว้ตรงนี้แล้วก็จะโยนลูกกุญแจทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ เป็นการล็อกคู่ไว้ให้ ไม่ให้หลุดออกไปไหน
เดินมั่วให้ทั่วโซล